วันนี้เราจะพาทุกท่านมาชมงานตู้ของทาง Rocket Sound กันค่ะ ต้องเล่าก่อนว่าลูกค้าท่านนี้ได้มาติดตั้งงานเครื่องเสียงกับทางร้านเราเมื่อนานมากแล้วนะคะ และนี่เป็นตู้ตัวเก่าของลูกค้าท่านนี้ค่ะ จะเป็นตู้ลักษณะตู้ปิดลำโพง1ดอกนะคะ คุณลูกค้ารู้สึกว่าอยากฟังเสียงเบสที่มีความแน่นขึ้น กระชับขึ้น หนึบขึ้นอีก ก็เลยมาอัปเกรดงานตู้กับทางร้านเราอีกครั้งค่ะ คุณลูกค้าได้อัปเกรดเป็นตู้ซับขนาด 2 ดอก และนี่คือปริมาตรตู้ทั้ง 2 ตัวเมื่อนำมาเทียบกันนะคะ จะเห็นได้ว่าตู้ใหม่ที่ลูกค้าได้อัปเกรดไปเนี่ย จะมีปริมาตรที่หนาแน่นกว่าค่อนข้างเยอะเลย รับรองว่าลูกค้าฟังสนุกขึ้นและมันขึ้นมากๆแน่นอน มาดู detail ของตู้ใหม่คุณลูกค้ากันนะคะ เราออกแบบดีไซน์ให้หน้าตู้มีคิ้วที่ยื่นออกมาด้วย จุดประสงค์ก็คือได้ทั้งความสวยงาม แล้วก็เป็นการป้องกันหน้าลำโพง เพื่อไม่ให้มีอะไรไปกระแทกโดนหน้าลำโพงของลูกค้าได้ง่ายๆค่ะ และเราก็ปิดหน้าลำโพงด้วยตะแกรงรังผึ้งอีกทีด้วยนะคะ กว่าตู้ตัวนี้จะขึ้นเป็นรูปร่างสมบูรณ์แบบได้ ต้องผ่านทั้งการตัดชิ้นไม้ การโป๊และการประกอบงานอย่างพิถีพิถันจากช่างของเราเลยนะคะ เพราะงานทุกงานของร้านเราเนี่ยเป็นงาน handmade one by one ทุกคันค่ะ แถมอุปกรณ์การทำชิ้นงานของเราก็เป็นเครื่องจักรมาตรฐานจากอเมริกาด้วยนะคะ เรื่องของความละเอียดของงานเนี่ยไว้ใจเราได้เลยค่ะ และตัวตู้เราก็ยังเก็บงานหุ้มพรมสีดำให้ชิ้นงานเนี่ยกลมกลืนไปกับตัวรถของลูกค้าอีกด้วย ทุกท่านรอติดตามงานติดตั้งภายในรถลูกค้าท่านนี้เต็มๆได้อีกทีในช่องของร้านเรา ซึ่งพี่นัตตี้จะมารีวิวให้ได้เห็นเต็มๆจุใจแน่นอนค่ะ และหากท่านใดสนใจสามารถติดต่อเราผ่านช่องทางออนไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่ปากซอยรัชดา 36 หรือสามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์ 02-7929999 แล้วพบกันนะคะ